I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนึ่งที่เป็นเหมือนหัวใจของ blockchain เลยนะคะ ที่หลายคนอาจจะยังสงสัยว่า เอ๊ะมันทำงานยังไงนะ ไม่มีคนคุมเนี่ย ก็คือเรื่อง node หรือ node เนี่ยแหละค่ะ
ครับผม
จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยจะมาดูกันว่าเจ้า node เนี่ยคืออะไรกันแน่ และทำไมมันสำคัญขนาดนั้น น่าคิดนะคะว่าระบบที่แบบไม่มีศูนย์กลางเลยเนี่ยอย่าง blockchain จัดการเรื่องความน่าเชื่อถือความปลอดภัยพวกนี้ได้ยังไง
ใช่ครับ คือคำตอบส่วนใหญ่มันก็อยู่ที่เจ้า node นี่แหละครับ มันเหมือนผู้ดูแลเยอะๆ ที่ทำงานด้วยกันในเครือข่ายนะครับ
อ๋อค่ะ
ทำให้ blockchain มันปลอดภัย แล้วก็โปร่งใส แล้วก็ยากมากที่จะมีใครมาแอบแก้ข้อมูลได้
โอเคค่ะ งั้นเรามาลงลึกกันหน่อยว่าจริง ๆ แล้ว node มันคืออะไร ทำงานยังไงคะ
ครับ ถ้าพูดง่ายๆเลย node ก็คือคอมพิวเตอร์ หรือจะเป็นอุปกรณ์อะไรก็ได้นะครับ ที่เข้าไปอยู่ในเครือข่าย blockchain หน้าที่หลักๆของมันก็คือ พอมีธุรกรรมเข้ามาใช่ไหมครับ มันก็จะช่วยกันตรวจสอบก่อน
ตรวจสอบว่าถูกต้องไหมอะไรแบบนี้เหรอคะ
ใช่ครับว่าถูกตามกฎของเครือข่ายหรือเปล่า พอตรวจแล้วว่าโอเค ถูกต้องก็จะบันทึกข้อมูลธุรกรรมนั้นลงไปในบัญชีดิจิทัลกลางหรือ Ledger
ค่ะ
แล้วทีนี้พอบันทึกเสร็จก็กระจายสำเนาที่อัปเดตล่าสุดเนี่ยให้ node อื่น ๆ รู้ด้วย
อ๋อ เพื่อให้ทุกคนมีข้อมูลเหมือนกัน
ถูกต้องครับ ให้ทุกคนมีข้อมูลชุดเดียวกันเป๊ะ ๆ เลย แล้วไอ้การกระจายข้อมูล การตรวจสอบร่วมกันเนี่ยแหละครับ ที่มันสำคัญมาก มันไม่ใช่แค่ส่งส่งต่อไปนะ แต่มันเป็นกระบวนการที่เรียกว่า ฉันทามติหรือ consensus คือ node ส่วนใหญ่ในระบบต้องเห็นตรงกันก่อนว่า ข้อมูลนี้ถูกต้องนะ
อ๋อ ต้องยอมรับร่วมกันก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับ ซึ่งตรงนี้แหละที่ทำให้เกิดความโปร่งใส เพราะใครๆก็เข้ามาดูมาตรวจสอบข้อมูลได้ แล้วก็เกิดความปลอดภัย
ปลอดภัยเพราะว่ามันแก้ข้อมูลยาก ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เพราะการจะไปแก้ข้อมูลเก่าเนี่ย คุณต้องไปควบคุม node ให้ได้เกินครึ่งหนึ่งของระบบ ซึ่งมันแบบว่ายากมากๆมาก
โห จริงด้วยค่ะ
ๆ ยิ่งมี node เยอะเท่าไหร่ เครือข่ายก็ยิ่งแข็งแกร่ง เหมือนมีคนช่วยยืนยันเยอะขึ้น
แล้ว node ทุกตัวนี่คือทำหน้าที่เหมือนกันเป๊ะๆเลยหรือเปล่าคะ หรือว่ามีหลายแบบ
อ๋อ ไม่เหมือนกันทั้งหมดครับ มันก็มีแบ่งประเภทตามบทบาทตามทรัพยากรที่ใช้นะครับ ที่หลักๆ น่าสนใจก็จะมีอย่างแรกเลยคือ full node หรือ node เต็ม อันนี้คือตัวจริงเสียงจริงเลย
ตัวจริงยังไงคะ
คือมันจะเก็บสำเนาข้อมูล blockchain ทั้งหมดเลยครับ ตั้งแต่บล็อกแรกยันบล็อกล่าสุด
โห ทั้งหมดเลย
ใช่ครับทำให้มันตรวจสอบทุกอย่างได้ด้วยตัวเองไม่ต้องไปถามใคร เหมือนมีห้องสมุดส่วนตัวที่บ้านเลยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เป็นเหมือนกระดูกสันหลังของเครือข่ายจริง
ใช่ครับ แต่ข้อเสียก็คือมันต้องการเครื่องที่แรงหน่อย ต้องการพื้นที่เก็บข้อมูลเยอะ
ๆ แล้วถ้าไม่ได้มีเครื่องแรงขนาดนั้น หรือไม่อยากเก็บข้อมูลเยอะๆล่ะคะ มีทางเลือกอื่นไหม
มีครับ ก็จะเป็น Lightweight Node หรือ node เบา
node เบา
ครับ พวกนี้จะไม่เก็บข้อมูลทั้งหมด จะเก็บแค่ส่วนหัวของบล็อก หรือข้อมูลที่จำเป็นนะครับ
อ๋อ อ๋อ เข้าใจเปรียบเทียบเลยค่ะ ก็สะดวกดีแต่ก็ต้องเชื่อใจ Full Node ที่เราไปเชื่อมต่อด้วย
ถูกต้องครับ อันนี้ก็เป็นข้อแลกเปลี่ยนกันไป
น่าสนใจค่ะ แล้วมีประเภทอื่นอีกไหมคะ
มีอีกครับ โดยเฉพาะในพวก blockchain ที่ใช้ระบบproof of work หรือ POW
ที่เคยได้ยินว่าต้องขุดขุดกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ พวก Bitcoin อะไรแบบนั้น ก็จะมี mining node หรือ node นักขุด หน้าที่หลักเลยคือ แข่งกันแก้โจทย์คณิตศาสตร์ยากๆ เพื่อสร้างบล็อกใหม่ต่อเข้าไปในเชน
แล้วแข่งกันทำไมคะ
ใครแก้ได้ก่อนชนะ ก็จะได้สิทธิ์สร้างบล็อกใหม่ แล้วก็จะได้รางวัลเป็นเหรียญคริปโตไปครับ เป็นค่าตอบแทนที่ช่วยรักษาความปลอดภัยให้เครือข่าย
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง แต่ก็ดูใช้พลังงานเยอะเหมือนกันนะคะ การขุดเนี่ย
ใช่ครับ นั่นก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งเลย แล้วก็ยังมีอีกประเภทที่น่าสนใจคือ Master Node ครับ หรือ node หลัก
node หลัก
ครับ พวกนี้มักจะมีหน้าที่พิเศษเพิ่มขึ้นมาอีก เช่น อาจจะช่วยให้ธุรกรรมมันเร็วขึ้น หรือช่วยในการโหวตตัดสินใจเรื่องทิศทางของเครือข่ายอะไรแบบนี้ครับ
ค่ะ
แต่ว่าการจะเป็น Master Node เนี่ย ส่วนใหญ่จะต้องมีการลงทุนก่อน เช่น ต้องเอาเหรียญไปวางค้ำประกันไว้เยอะๆหน่อย
อ๋อ ต้องมีหลักประกันด้วย
ครับผม
พอเห็นภาพประเภทต่างๆ แล้วนะคะ ทีนี้ถ้ามองรวมๆเลย ความสำคัญจริง ๆ ของ node มันอยู่ตรงไหนคะ
สรุปง่ายๆก็คือ node นี่แหละครับ ที่ทำให้ blockchain มันเป็น decentralized หรือกระจายศูนย์ได้จริง
คือไม่มีใครคุมได้คนเดียว
ๆ ใช่ครับ ไม่มีอำนาจรวมศูนย์อยู่ที่ใครคนใดคนหนึ่ง มันคือพลังของทุกคนที่เข้าร่วม แล้วก็แน่นอนคือเรื่องความปลอดภัยกับความโปร่งใสที่เราคุยกันไป
อือหือ
ทั้งหมดนี้ทำให้ blockchain มันน่าเชื่อถือได้ โดยที่ไม่ต้องมีตัวกลางอย่างธนาคาร หรือองค์กรอะไรมาการันตี
ถ้าให้ยกตัวอย่างชัดๆ ก็น่าจะเป็น Bitcoin ใช่ไหมคะ ที่ node ช่วยกันดูว่าเหรียญนี้ถูกโอนไปจริง ๆ นะ ไม่ได้มีการใช้ซ้ำ
ถูกต้องครับ อันนั้นคือตัวอย่างคลาสสิกเลย หรือถ้าซับซ้อนขึ้นมาหน่อยก็ Ethereum
อ๋อ Ethereum ที่มี Smart Contract
ใช่ครับ node ใน Ethereum ไม่ได้ดูแค่โอนเหรียญ แต่ต้องประมวลผล Smart Contract หรือสัญญาอัจฉริยะด้วย ซึ่งมันเป็นโค้ดที่ทำงานเองอัตโนมัติ
ค่ะ
ทำให้เกิดแอปอัดแปลกใหม่ๆ ที่เราเรียกว่า DApps เยอะแยะเลย หรือนอกวงการเงินไปเลยนะครับ อย่าง Supply Chain การขนส่งสินค้า
อันนี้ก็น่าสนใจค่ะ ใช้ยังไงคะ
ก็ใช้ node บันทึกข้อมูลสินค้าแต่ละขั้นตอน ตั้งแต่ออกจากโรงงานไปที่ไหน เก็บที่ไหน ส่งเมื่อไหร่ทำให้ตามรอยได้หมด โปร่งใส ตรวจสอบได้
โห ประยุกต์ใช้ได้เยอะเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ
เข้าใจชัดเจนเลยค่ะ สรุปก็คือ node เนี่ยมันขาดไม่ได้เลยจริง ๆสำหรับ blockchain นะคะ เป็นทั้งคนตรวจ คนบันทึก คนดูแลทำให้เครือข่ายมันเดินหน้าไปได้แบบปลอดภัย โปร่งใส แล้วก็ไม่มีใครคุมได้เบ็ดเสร็จ
แม่นยำเลยครับ การที่ node เยอะๆเนี่ยมาช่วยกันทำงานประสานงานกัน มันคือกลไกสำคัญจริง ๆ ที่ทำให้ blockchain มีพลัง มีศักยภาพที่จะเปลี่ยนอะไรๆได้เยอะมาก แต่ก็มีเรื่องน่าคิดต่อนะครับ
ค่ะ
คือในเมื่อ node มันมีหลายแบบ ตั้งแต่ Full Node ที่แบบปลอดภัยสุดๆ แต่ก็เข้าถึงยากหน่อย จนถึง Lightweight Node ที่ใช้ง่าย แต่ก็ต้องเชื่อคนอื่น คำถามสำคัญสำหรับอนาคตก็คือ เราจะออกแบบเครือข่าย blockchain ยังไงดีให้มันสมดุลกัน ระหว่างเรื่องความปลอดภัย เรื่องประสิทธิภาพ แล้วก็เรื่องการเปิดให้คนทั่วไปเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมเป็น node ได้ง่ายขึ้นด้วย
อ๋อ ให้มันโตไปด้วยกันได้แบบยั่งยืน
ใช่ครับ ทำยังไงให้เครือข่ายมันแข็งแรง แต่ก็ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ให้ทุกคนได้ประโยชน์จริง ๆ อันนี้น่าติดตามครับ ว่าแต่ละโครงการเขาจะแก้ปัญหานี้กันยังไง